งั้นขอขอเรียกเรียกลุงได้ได้ไหมครับ ผมไม่ได้ตามมาแล้วครับผมแค่ได้ยินเสียงก็เลยเดินเดินมาดูครับ พอดีผมมาตามหาชายคนหนึ่งครับที่เขาว่ากันว่าเป็น เขาลือกันว่าเป็นชายข้ามภพอะครับ ท่านพอจะรู้จักหรือเปล่าครับ อะอะไรนะครับท่าน ผม ให้ให้ผมเข้ามาเหรอครับท่าน ท่านจะทำอันตรายอะไรกับผมหรือเปล่า ขอโทษนะครับท่านพอดีครับหูผมไม่ค่อยดีครับ หูผมหูผมไม่ค่อยดีครับท่าน ผมพูดดังได้แค่นี้แหละครับท่านผมไม่ค่อย
มาก
ผมยอมทนดูไม่ได้จริงๆนะกับการที่ คนเลวเนี่ยมาลอยนวลลอยหน้าลอยตาแล้วก็ทำร้ายเด็กอย่างนี้นะ ถือว่า
ใจเจ้านี่ ดีงามยิ่งนัก ข้าและนับถือใจเจ้า
ขอบคุณมากๆนะครับ
ข้าคงจะต้องไปแล้ว
ท่านจะต้องไปแล้วใช่ไหมครับท่าน
ใช่ เจ้าจงรีบกลับบ้านไปเถอะไอ้หนุ่ม ที่นี่มันเริ่มอันตรายแล้ว
ขอบคุณท่าน
หลังตะวันลับฟ้า เจ้าจะหาทาง
สวัสดีครับผม Lek ในป่า วันนี้เนี่ยก็ได้เดินทางมาคนเดียวพี่ๆนะ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็กล่าวว่าอยากจะเดินทางมาหา ชายข้ามภพนะพี่ๆนะ ก็ ผมเนี่ยอยากจะเจอกับเขามากเลยนะ อยากให้เขาเนี่ย ช่วยอะไรผมบางอย่างนะแต่ก็ขอไม่บอกพี่ๆนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ย ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะแต่ว่าเอาเป็นว่าก็อยากจะมาเจอ กับคนข้ามภพจริงๆนะพี่ๆนะก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะตกกินแล้วด้วยนะพี่ๆนะก็ ขอพี่ๆเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะพี่ๆนะ ก็ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยก็เดินทางไปเจอกันในคลิปเลยไปกันเลยครับ ก็พี่ๆนะ ผมคิดว่า เดินไปตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะพี่ๆนะ เห็นเขาบอกว่าชายข้ามภพเนี่ย เราจะได้เจอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผมขอบอกไปก่อนเลยนะที่นี้ เป็นอะไรที่ยากมากนะ ง่ายๆคือต้องมีอินทรียานบารมีเลยนะ ถึงจะได้เจอเข้ากับคนอย่างนั้นนะ โอ้พี่ดู ไอตัวนี้นี่เขาเรียกว่าหมดอะไรพี่ ผมเคยโดนมันกัดนี่คือเจ็บมาก แล้วก็รอยข่วนนะผมคาดเดาว่า อาจจะเป็น นายพรานเนี่ยมา ข่วน ไม่ใช่สิ ฟันนะทำรอยไว้นะพี่พี่ โหพี่ ลมแรงมากเลยนะ แต่ต้นไม้ที่เนี่ยต้นใหญ่มาก ดูนะลมพัด มาคนเดียวนี่ถ้าเกิดว่ามาป่าไม่ชินนี่ผมกล้าพูดเลยว่า น่ากลัวมากๆเลยนะ แต่ผมก็จะลอง เดินไปฝั่งนู้นดูนะ ก็หายันมืดนะ ถ้าเกิดว่าตอนมืดยังไม่เจอท่านก็ คงต้องล้มเลิก ไปนะพี่ๆนะ ถือว่าผมเนี่ยไม่มีบุญนะ หรือเรียกอีกอย่างว่าอินทรียานบารมีนั่นเอง ว่าไปเนี่ย ก่อนมาเหมือนผม ได้ยินเสียงใครคุยกันไม่รู้นะ แต่คิดว่า ผมจะลอง เดินเข้าไปฝั่งนี้ดูนะพี่ๆนะ ก็ ถ้าเจอเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะ ก่อนจะมาเนี่ยจะบอกพี่นะ ก็ผมจะพูดซ้ำเป็นรอบที่สองก็เหมือนเดิมเลย มันได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะ ฝั่งจะเป็น ทางตันนะ ออกไม่ได้นะ มีไม้ล้อมเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองไปด้านล่างดีกว่านะ ลองลงไปข้างล่างเลย พี่ครับ เป็นผมได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะ มันจะมาจากฝั่งข้างในนู้นนะ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูดีกว่านะ ขออนุญาตรีบเดินนะพี่นะ มันเจอข้อใครไม่รู้นะ ทำอะไรของมันไม่รู้นะพี่นะ เห็นหรือเปล่า เหมือนมันมัดอะไรอยู่ไม่รู้นะ เห็นหรือเปล่าพี่ เฮ้ย มันเขา บริกรรมคาถาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะพี่ เฮ้ย เขาเจอผมแล้วเนี่ย
กูไม่รู้หรอก
ท่าน ท่านเป็นใครครับ
รู้อะไรวะ
ผม เดินทางมาหาชายบางคนครับท่าน
เจอมันได้ไง
ผม มาตามหาชายคนหนึ่งครับท่าน ท่านจะรู้จักหรือเปล่าครับถ้าผมพูดชื่อไป
มึงคุยกับใครวะ
ผมคุยกับท่านอยู่นี่แหละครับ ท่าน ผมท่านท่านเป็นใครครับ ผมจะได้เรียกเรียกถูกครับ
ท่านชื่ออะไรวะ
แล้วผมต้องเรียกว่าอะไรครับ
ใครเขาเรียกท่านวะ
งั้นขอขอเรียกเรียกลุงได้ได้ไหมครับ
แล้วมึงตามมาทำไม
ผมไม่ได้ตามมาแล้วผมแค่ได้ยินเสียงก็เลยเดินเดินมาดูครับ พอดีผมมาตามหาชายคนหนึ่งครับที่เขาว่ากันว่าเป็น เขาลือกันว่าเป็นชายข้ามภพอะครับ ท่านพอจะรู้จักหรือเปล่าครับ
เข้ามา เฮ้ย หัวทังมา กูบอกเข้ามา
อะอะไรนะครับท่าน
ไอ้หัว เข้ามา
ผม
เข้ามา เข้ามา
ให้ให้ผมเข้ามาเหรอครับท่าน ท่านจะทำอันตรายอะไรกับผมหรือเปล่า
มึงตึงยังไงวะ
ขอโทษนะครับท่านพอดีหูผมไม่ค่อยดีครับ
กูไม่ได้ยิน พูดดัง
หูผมหูผมไม่ค่อยดีครับท่าน
กูบอกมึงว่าพูดดังๆ
ผมพูดดังได้แค่นี้แหละครับท่านผมไม่ค่อยสบายด้วยครับต้องขออภัยด้วยนะครับท่าน ขอโทษจริงๆครับ
อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวข้าว่าอาจารย์ก็ได้
อาอาจารย์ใช่ไหมครับ ครับครับผมเรียกว่าท่านอาจารย์นะครับ
เอ็งมาหาใคร
ผมมาหาชายชายคนหนึ่งครับที่เขาลือกันว่าเป็นชายข้ามภพอะครับ ท่านอาจารย์พอจะรู้จักหรือเปล่าครับ เขา อยู่ที่ไหนครับต้องต้องมีบุญมากๆเลยใช่ไหมครับถึงจะได้เจอคนอย่างเขา
พอแล้ว เดี๋ยว ว่าแต่ มึงเป็นใครวะ
ผมเหรอครับ ผมจะพูดยังไงดี ผมก็
เลิกพูด มาหาคนข้ามภพใช่ไหม
ใช่ครับท่านอย่าบอกนะว่าครับว่าท่าน ท่านอาจารย์รู้จัก ต้อง เดินไปฝั่งนู้นแหละครับ เฮ้ย
คุยให้รู้เรื่อง คุยกับเขาให้ดี รู้ไหม
ใช่ใช่ท่านผู้นี้หรือเปล่าครับท่านอาจารย์
คุยดี
ครับ วัดวัดวัดดีครับ
เจ้าเป็นใคร
ผม ผมมาตามหาท่านครับ ผมมีเรื่องจะมาปรึกษาท่านครับ
เรื่องอะไรหรือ
เดี๋ยวผมจะบอกส่วนตัวนะครับท่านผมกลัวว่าใครหลายๆคนจะได้ยินนะผมจะบอกให้ท่านรู้เพียงแค่คนเดียวนะ ขออนุญาตเข้าไปพูดคุยเข้าใกล้กับท่านได้หรือเปล่าครับ จะเป็นการรบกวนหรือเปล่า
ได้ ได้
ขออนุญาตจริงๆครับ นี่นะมันเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวจริงๆนะผมไม่สามารถบอกพี่ๆได้นะ
อ๋อ
พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ
ข้าพอรู้ละ ไว้เจ้าข้าเนี่ย จะให้คำตอบเจ้าละกัน โอเคไหม
ครับท่านขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับท่าน แล้ว ท่านผู้นั้นคือใครเหรอครับท่านที่เป็นท่านอาจารย์ เขาเป็นใครเหรอครับ
ท่านนั้น คือท่านอาจารย์ของข้าเอง
โอ้ท่านอาจารย์ของท่านใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าแต่ท่าน ชื่อชื่ออะไรล่ะครับ
ข้าหรือ
ใช่ใช่ครับ
ข้าชื่อชัยชนะ
ชนะอืม
ไม่ใช่ ข้าเพิ่งได้รับชัยชนะ
อ๋อ ขออภัยนะท่านรู้สึกว่าเหมือน น้องจะบังท่านนะขออนุญาต เอาลงนะ
ข้าชื่อหาน
หาน
ใช่
อืม
เป็นชื่อที่เพื่อนข้าเรียกข้า
อืม ว่าแต่ เห็นคนล่ำลือกันว่า คนที่จะได้พบเห็นท่านเนี่ย ถือว่าต้องเป็นคนที่มีอินทรียานบารมีมากเลยนะหรือไม่ก็เรียกอย่างว่าบุญนะท่าน ถูกต้องหรือเปล่าครับที่ผมพูด
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าว่านะ คงเป็นฟ้าลิขิตนะที่เราให้เรามาพบเจอกัน
อืม
เอ็งคิดเหมือนข้าหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับท่าน แล้วก็คิดว่า เป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยที่ผมเนี่ยได้มาเจอกับท่านนะ ผมก็นะ
ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญหรอก เพราะว่าข้ามาเจอเอง ข้าว่าไม่ใช่บังเอิญหรอก
อืม แสดงว่าเป็นลิขิตฟ้าลิขิตหรือเปล่าครับท่าน
ใช่
อืม
ดวงพวกเรามันสมพงษ์กัน มีโอกาสได้เห็นกัน ก็ หมายถึงว่าเจ้าก็คงมีบุญแหละ
อืมเป็นมากๆเลยนะ
แต่ข้าก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอกนะ
อืม
ข้าเนี่ย รบเพื่อชาติ เสียสละเพื่อชาติ เพื่อแผ่นดินข้า ข้าเลยต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้แผ่นดินข้าเนี่ยอยู่รอด
โอ้ ยังไงก็คือท่านมา อันนี้ท่านมานี่ประมาณกี่ปีครับท่านข้ามมาประมาณกี่ปีครับท่าน
ข้าไม่รู้ เรื่องพวกนี้ข้าไม่รู้ ข้า มาครั้งแรกน่ะ ข้าได้หลงทางมา
อืม
ข้าได้ไปเหยียบ ยันแปดทิศ ของพระครูวิมล ทำให้ข้าเนี่ยได้ลงมาอีกภพอีกชาติ
อืม
ข้าก็ ทำตัวไม่ถูก ไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้
อืม ก็คือ
ไม่เคยเห็นเสื้อผ้าหน้าผมแบบนี้ ข้าไม่เคยพบเจอ ในยุคของข้าไม่มีอะไรแบบนี้ แต่ในยุคของเจ้าเนี่ย มีอะไรให้ค้นคว้าอีกเยอะ ข้าเนี่ย กลับมาช่วย แดงเนี่ย ตามหาลูกเปียก
อื น้องเปียก
ใช่
น้องเปียกเนี่ยก็เป็นน้องน้องในครอบครัวผมนะครับท่าน
อืม
ผมรักน้องมากนะแล้วตอนนี้ก็อยากจะตามหาน้องเหมือนกัน
ก็ ข้าอยากจะฝากเจ้านะ ว่าช่วยๆตามหากันหน่อยนะ
อืมช่วยตามหามากแล้วท่านตอนนี้ก็
ถ้าเจอ น้องหรือว่าร่องรอยที่ไหนเนี่ย เจ้ารีบมาบอกข้าเลย เดี๋ยวข้าเนี่ย เป็นคนไปตามตัวเอง
ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆ
ข้าเป็นห่วงหมวกเปียก ทั้งสองคน ของ ลูกของอีกคนหนึ่ง ไอ้นั่นถ้าถูกโดนจับไป มีหวัง แย่กันหมดทุกคน
ท่านว่าพอจะมีหนทางบ้างไหมที่เราสองจะไปชิงตัวน้องเปียกกลับมาได้
หนทางเลย
ใช่ครับท่าน
ข้าก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่ข้าว่านะ เจ้าเปียกเนี่ย มันมีเบื้องหลังภูมิใหญ่อยู่
อืม
ข้าว่าเนี่ย คงไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก ไอ้พวกหมอผีเลวเนี่ยมัน สารเลว มันจับเด็ก ไม่รู้เรื่องไป ไม่น่าเลย
คนแบบนี้เนี่ยผมว่าต้องเอามาลงโทษนะท่าน
ข้าเนี่ย คิดไว้ว่า ถึงตอนสุดท้ายแล้ว ข้าเนี่ยไม่ได้ฟันคอไอ้ผล ก็ต้องมีคนมาฟันแทนนะข้าแล้ววะ
โหเหรอครับท่าน
ใช่มันเป็นหมอผีเลว เจ้าต้องระวังตัวพวกมัน ลูกศิษย์เนี่ย อยู่ทั่วไปหมดของพวกมันเนี่ย เจ้าต้องระวังไว้
มีเป็นนับร้อยเลยไหมท่าน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อืม
แต่ว่า มันพอที่จะจับตัวเจ้าไป เป็นเฉลยได้
อืม
เจ้าคงไม่อยากเป็นเฉลยหรอกนะ
ไม่อยากเป็นครับท่าน ขออนุญาตนะครับท่าน
เจ้าคงไม่อยากเป็นเฉลยหรอกนะ
ผมไม่อยากเป็นครับท่าน ถ้าได้เป็นเฉลยนะก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วท่าน
วันนี้เนี่ยเจ้าเนี่ยโชคดี ที่มาเจอข้า พออีกพักหนึ่งเนี่ย ข้าก็คงออกเดินทางแล้ว
อืม
ข้าต้องไปตามหาเจ้าเปียกต่อ ไม่งั้นเนี่ย ข้าเนี่ย คงจะทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ถ้าไม่เจอเจ้าเปียก
ก็ ขอให้ ท่านหาเจอนะผมก็จะเป็นอีกแรงที่จะช่วยท่านตามหาเจ้าเปียกนะท่านนะ
ดีมาก
ผมจะเป็นอีกแรงหนึ่ง ผมจะให้คนหลายๆคนช่วยกันเข้าป่าตามหาเจ้าเปียก แต่ถ้าผมไปเจอเขากับไอ้ตัวที่ชื่อว่าผลผลอะไรนั่นนะ ชีวิตผมจะเป็นยังไงล่ะครับท่าน
ชีวิตเจ้าเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเจ้าเจอมันเนี่ย เจ้าก็บอกมันไปว่า ถ้าเองเนี่ย เข้ามาทำร้ายข้าแม้แต่นิดเดียว ชีวิตเองเนี่ย จะหาไม่ คำคำนี้เนี่ย ไอ้โพนมันกลัวนะ เจ้าลองพูดดู ถ้ามันกลัวเจ้า มันคือโอกาสที่เจ้าเนี่ยจะวิ่งหนีออกจากตัวมัน แต่ถ้าเจ้าไม่มีวิชาอาคมเนี่ย ข้าคง ไม่แน่ใจว่าเจ้าเนี่ยจะต่อกรกับมันได้ เจ้าสู้มันได้หรือเปล่า
ผมว่าผมเนี่ยสู้ไม่ได้แต่ว่าเพื่อที่จะเอาตัวของเจ้าเปียกลับมาเนี่ย ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับท่าน
อืม
ผมก็จะสู้เพื่อเด็กนะ
ดีมาก
ผมยอมทนดูไม่ได้จริงๆนะกับการที่ คนเลวเนี่ยมาลอยนวลลอยหน้าลอยตาแล้วก็ทำร้ายเด็กอย่างนี้นะ ถือว่า
ใจเจ้านี่ ดีงามยิ่งนัก ข้าละนับถือใจเจ้า
ขอบคุณมากๆนะครับ
ข้าคงจะต้องไปแล้ว
ท่านจะต้องไปแล้วใช่ไหมครับท่าน
ใช่ เจ้าจงรีบกลับบ้านไปเถอะไอ้หนุ่ม ที่นี่มันเริ่มอันตรายแล้ว
ขอบคุณท่าน
หลังตะวันลับฟ้า เจ้าจะหาทางกลับไม่เจอ
ครับ
เดินกลับทางปลอดภัย
ก็ ขอขอบคุณมากๆเลยครับท่าน ขอให้ท่านโชคดีนะครับท่าน
ได้เลยหนุ่ม ข้าจะขอตัวไปก่อน
ท่านโชคดีนะครับท่านโชคดีมีชัยนะ ก็พี่ๆนะ ท่านก็ พี่ เหมือนท่านเนี่ยได้หายไปแล้วนะ ก็ ท่านก็มีเป้าหมายเดียวกันกับผมเลยนะก็คือการ ตามหาตัวของเจ้าเปียงนะ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ ตะวันก็เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วนะพี่ๆนะ ก็คงจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ใครชอบคลิปนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้อง กลับบ้านก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆครับสวัสดีนะครับ